คือผมแม่เป็นจิตอาสาโดยตรง ใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองอะ ในการปฏิบัติหน้าที่อะเวลา ถ้ามีใครสักคน มาถามผมว่า ทำไมชาวเขาถึงชอบเผาป่า มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมช็อกเลยนะมันเป็นความรู้สึกว่าช็อกเลย
ขึ้นมาได้จิตสำนึกไม่ได้บอกมากมายพอไฟขึ้นมาปุ๊บก็ไปทันที โดยที่เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึง
มีพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ย 95,000 กว่าไร่ครับพาสปอร์ตไม่มีครับปีนี้
อ๋อไม่มีเลย
น้อยน้อยสุดๆเลยครับปีนี้อย่างปีนี้เราทำงานได้ดีมากครับ
ก็ดีใจที่ชาวบ้านก็ยังให้ความร่วมมือ เทียบแล้วก็มีส่วนน้อยครับที่ว่า คนประเภทมือบอน
ปีนี้ที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดที่ไฟบ่ไหม้เลยคือการทำแนวกันไฟแบบแนวก้างป่าคือทำลงเป็นสันเป็นสันเป็นสันไปแล้วเวลามันไหม้อะมันจะไหม้ที่จุดนั้น แล้วก็เอาเข้าไปดับง่ายขึ้น
ไฟมันขึ้นมาเราสามารถที่ว่าเราจู่โจม ท่วงทางเวลาใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้แค่10 นาทีหรือ5 นาทีเนาะสามารถควบคุมไฟ
แล้วเรามีทีมงานที่เป็นชุดอาสาที่ใส่ชุดผมเนี่ยครับถ้าไฟเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามนะสามารถที่จะไปดับไฟอย่างทันท่วงทีถือว่าเป็นความสำเร็จของหมู่บ้านนะครับ
ภาคภูมิใจนะเจ้าในการได้ใช้ระบบไฟดีมาบริหารจัดการใน ชุมชนของเรานะเจ้า
ด้วยการที่ตัดสินใจเดี๋ยวนี้มันกลายมาอยู่ที่ในพื้นที่เลยปัจจัยว่าต้องรอที่หน่วยงานทางการเป็นคนส่วนกลางที่เป็นคนอนุมัตินะครับ
ชาวบ้านก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับ ได้ลงระบบไฟดีนะครับผมดำเนินการตามกรอบและห้วงเวลาที่ทางรัฐกำหนดนะครับผมดำเนินการเผานะครับ ก็ไร้ความกลัวไร้ความกังวลครับผมฮอตสปอต จากปีที่แล้ว 1,200 กว่าจุดครับ ปีนี้ลดเหลือครึ่งครับผม
ความภาคภูมิใจก็คือการเก็บนะคะเพื่อที่จะดูแลป่า 38 บาทต่อคนนะคะ ไม่รอว่าใครจะมาช่วยเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ชุมชนลุกขึ้นมาจากการตัวเอง
มันภาคภูมิใจถึงแม้ว่าจะมองว่าเราเป็นแม่หญิงแต่เราก็มีศักยภาพบ่จำเป็นที่ว่าจะต้องอะหยังก็ปัจจัยอีกก็บ่ใจค่ะ เพราะว่าเราก็มีส่วนที่ใจน้ำใจป่าอย่างเดียวกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้คือ คนในเมืองเข้าใจเล็งเห็นถึงพี่น้องชาวบ้านที่ดูแลป่าเพราะว่าปฏิบัติจริงทำจริงอย่างนี้
ตอนนี้ก็หอเฝ้าระวังก็มีแล้วและยาเหลือง กับน้ำ ที่จะเอาไปไว้ในบนดอยนะครับ
ในฤดูฝนเนี่ยผมคิดว่ามันต้องไปทำสถานีน้ำอย่างน้อยก็ถ้ามีจุดไหนสัก1,000 ลิตรหรือ2,000 ลิตรจะได้บ่ได้หิ้วน้ำจากในห้วยหรือว่าที่บ้านนี่ขึ้นไปแล้ว
หลักๆเลยคือมันอยู่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนาะการรับข่าวสารเรื่องของระบบต่างๆเนาะบางคนชาวบ้านเพิ่งเข้ามาถึงอย่างไฟดีเนี่ย บางคนบอกเข้าใจ
สำคัญที่สุดนะเจ้าก็คืออยากจะสร้างคนในการขับเคลื่อนแผนงานจากข้างล่างนะเจ้าเนาะขึ้นสู่ข้างบนนะเจ้าซึ่งที่ผ่านมามันบ่ได้กระจายนะเจ้าพี่น้องชาวบ้านเนี่ยฮู้บ่ค่อยกันฮู้บ่ทั่วกัน ถ้าสมมุติเรามีการสร้างคนที่จะสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องในชุมชนให้มันทั่วถึง แล้วก็มันจะทำให้ทุกคนเข้าใจ
คืออยากให้การอุทยานนะครับ แต่ละปีนะครับ เข้าก่อนจะถึงไอ้ไฟป่าเนี่ยมาเข้าร่วมเวทีร่วมกัน
จะต้องมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างอุทยานกับป่าไม้เนี่ยใครจะเผาวันไหนเนี่ยมันจะต้องทำแนวให้มันชัดเจนแล้วก็ค่อยเผาอันนี้คือเรื่องที่ผมคิดว่าจะต้องแก้ไขแบบนี้ครับถ้าไม่งั้นก็จะเข้าอีหลอดเดิม
ในการแก้ปัญหามันควรริเริ่มมาจากชาวบ้าน
อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ย ทางส่วนกลางอ่ะ
อ่า
เป็นคนกำหนดให้ปัญหามันอยู่ที่ว่า
อืม
เราอ่ะได้พูดคุยกับชาวบ้านหรือยัง
อืมครับ
ชาวบ้าน
อ่า
มีความต้องการจริงๆหรือเปล่า
ใช่
อย่ามองว่ากลุ่มนั้นเป็น ผู้ที่ทำเหตุขึ้นมา อย่ามองว่ากลุ่มนี้ผู้ที่ไม่มีความรับผิดชอบในการดูแล คือเวลานี้มันเป็นปัญหาของทั้งประเทศ ซึ่งคนไทยทั้งประเทศ ต้องหามา ทำความรู้จักในสิ่งตัวนี้ แล้วก็ยกระดับตัวนี้ด้วยกัน